สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนวันนี้กันนะครับ ผมก็วันนี้นะครับรายการสำคัญที่สุดก็จะเป็น ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับเตะกัน 2 คู่นะครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายก็จะเป็นเกมเลกที่ 2 ด้วยนะครับ อ่ะไม่รอช้าละกันนะครับ ผมก็ไปเริ่มที่คู่แรกนะครับ ก็จะเป็นเกมระหว่าง โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็ เกมแรกเจอกันมานะครับก็เป็นทางฝั่งของแมนซิตี้นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะมาก่อน 2-1 ก็ถือว่า โอกาสเข้ารอบเนี่ยมี มากกว่านะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าโอกาสยังเปิดกว้าง เพราะว่าวันนี้ เกมเลก2เนี่ยได้กลับมาเล่นที่บ้านของดอร์ทมุนด์นะครับก็ถือว่าได้เปรียบในเรื่องของ สภาพแวดล้อมนะครับผมแต่ปัญหาของดอร์ทมุนด์ก็คือเรื่องของผลงานช่วงหลังที่ ไม่มีความคงเส้นคงวานะครับผมก็ ปัญหาหลักๆเลยคือเรื่องเกมรับนะครับคือเสียประตูเยอะมากนะครับพักหลังดอร์ทมุนด์นะครับเตะมา4เกมติดต่อกันจากทุกถ้วยนะครับ เสียอย่างต่ำ2ลูกทุกเกมเลยนะครับผมก็คิดว่าวันนี้นะครับ ผมคิดว่าการเจอซิตี้วันนี้คิดว่าน่าจะเสียประตูอีกนะครับผม แถมเรื่องของสภาพทีมนะครับก็ ตัวที่ขาดไปวันนี้ต้องบอกว่ามีหลายคนที่เป็นตัวหลักนะครับ แอเซวิเซลนะครับแดดอาเซลซากาดู มียูซูฟามูโกโก้แล้วก็จารอนซานโชนะครับที่บาดเจ็บคือลงไม่ได้แน่นอนนะครับส่วนมัตซูเมลกับมาโกลอยส์ต้องเช็คฟิตนะครับซึ่งดูแล้วเนี่ยหลายๆคน ถ้าลงไม่ได้เนี่ยส่งผลเยอะเลยนะครับผมแถม ฟอร์มช่วงหลังก็ถือว่าไม่นิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวชนะเดี๋ยวแพ้ได้เสมอคือแบบไม่มีความต่อเนื่องเลยนะครับ ส่วนซิตี้นะครับผลงานดียังต่อเนื่องนะครับถึงแม้เกมล่าสุดจะแพ้ให้กับลีดส์มาแต่ว่าเกมนั้นซิตี้ก็ rotation นะครับเพื่อที่จะเน้นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกก็ดูแล้วว่าเนี่ยสภาพทีม full แล้วก็จัดหนักจัดเต็มได้ ตัวที่ขาดไปมีแค่กุนอาเกโรคนเดียวซึ่งไม่ส่งผลอยู่แล้วนะครับผมคิดว่าวันนี้นะครับ วัดกันภาพรวมคิดว่าแมนซิตี้ยังมีดีมากกว่ามีโอกาสที่จะ ใช้โอกาสตรงที่ดอร์ทมุนด์เนี่ยมีปัญหาเรื่องเกมรับชนะไปอีกหนึ่งเกมได้นะครับผมวันนี้ผมให้เชียร์ที่ซิตี้ถึงแม้ราคาจะเปิดมาแพงก็ตามนะครับที่ 0.75 ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูที่ลิเวอร์พูลเจอกับ เรอัลมาดริดนะครับ เกมแรกเจอกันมาก็สกอร์มันก็ค่อนข้างจะห่างมานิดนึงนะก็คือเป็นมาดริดเปิดบ้านชนะมา 3-1 นะครับ วันนี้ลิเวอร์พูลได้กลับมาเล่นในบ้านนะครับ โอเคแหละเรื่องของเกมรุกก็ไม่มีปัญหาหรอกลิเวอร์พูลสามารถยิงคืนได้ด้วยผลสกอร์ 2-1 หรือ 3-1 เพื่อต่อเวลานะครับ แต่ปัญหาหลักอย่างที่ทราบคือลิเวอร์พูลตอนนี้ก็คือเกมรับนะครับเป็นปัญหาเพราะว่าตัวผู้เล่น บาดเจ็บหลายคนนะครับโจโกเมสเฟอร์จิฟานไดโจเอมาติปนะครับตอนนี้ที่ใช้ก็น่าจะเป็นโอซันคาบักกับแนทฟิลิปนะครับก็ดูแล้วเป็นกองหลังหน้าใหม่ก็ดูแล้วการรับมือกับทีมอย่างมาดริดที่มีผู้เล่นเก่าๆหลายคนก็ดูแล้วน่าจะเป็นปัญหาอยู่นะครับผม เกมนี้ต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงแนวรุกอะลิเวอร์พูลไม่แพ้หรอกนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องของเกมรับลิเวอร์พูลเป็นรองแน่นอนนะครับแดนกลางก็ถือว่าสูสีนะครับผม วันนี้ผมคิดว่าโอกาสเอาคืนได้มันมีแหละแต่อย่างที่ทราบกันว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเกมรับไม่ดีนะครับแล้วแถมราคาเปิดมาวันนี้ให้ลิเวอร์พูลต่อถึง 0.5 ผมคิดว่าวันนี้พวกเขามีโอกาสที่จะเสียประตูอีกเหมือนกันนะด้วยในที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับโอเคแหละลิเวอร์พูลอาจจะเล่นที่แอนฟิลด์ได้ค่อนข้างดีนะดีขึ้นในพักหลังนี้แต่คิดว่า มาดริดก็เคลียร์พอนะแล้วก็แท็กติกจ๋าๆของสีดาวคิดว่าวันนี้น่าจะเก็บผลที่ต้องการได้ผมคิดว่าวันนี้มาดริดไม่แพ้ในเวลานะครับ สรุปแล้วนะครับ วันนี้2คู่ผมให้เลือกเชียร์ไปที่ แมนซิตี้และก็เรอัลมาดริดนะครับผมก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ